เรื่องที่มีการพูดถึงผู้หญิงข้ามเพศคนหนึ่ง
โอ้ย
กับคุณแอนนะครับที่เขาโพสต์ไปเมื่อสิบชั่วโมงที่ผ่านมา
เคลียร์หน่อยค่ะ
ล่าสุดเพิ่งโพสต์ไป
เรารู้สึกยังไงบ้างครับผมที่รู้สึกว่าเขาก็เออเป็นพันธมิตรของเราแต่อยู่ดีๆวันนี้
เห็นล่าสุดที่เขาแท็กมาถึงแล้ว
คำถามมันหลายคำถามผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ
ครับ
เรื่องแรกจริงๆแล้วตั้งหลักมาไม่อยากพูดเลยนะเรื่องจริง เพราะว่าผมอยากให้ทุกอย่างมันทุเลาไปด้วยกาลเวลา
ค่ะ
คนเราต้องมีเหตุผล และมีหลักการของตัวเอง
อืม
อืมเรื่องการสนับสนุนการเป็นสปอนเซอร์ <coughs> อ่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าการสนับสนุนการเป็นสปอนเซอร์คือเป็นการทำตามข้อตกลงผลประโยชน์ต่างตอบแทน
อืม อืม
นะครับแล้วผมอธิบายตรงๆชัดๆเลยว่า <coughs> เราทำงานเต็มความสามารถของเราแล้ว
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะรู้หรือเปล่าว่า สิ่งที่มันถาโถมและทุกข์หนัก
ค่ะ
มันเข้ามาในชีวิตของผมของบริษัทและของนางงามทุกๆคน
อืม
เคสสุดท้าย ตีซะว่าเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับเคสสุดท้ายคือปีโกโก้ที่ไปเดินแฟชั่นโชว์ชุดประจำชาติประมาณเกือบยี่สิบคน <coughs> ไปเดินแล้วเนี่ย ทุกคน ทนทุกข์ทรมานมาก
อืม
ไม่มีห้องแต่งตัว ไม่มีห้องแต่งหน้า ต้องไปตามซอก ไม่มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าต้องไปในห้องน้ำไม่มีอาหาร
ค่ะ
พี่เลี้ยงทุกอย่างหมายถึงว่า เอ อาร์ ของผม เครียดมาก
อืม
แล้ววันนั้นก็เป็นวันที่ลำบากมากกับน้องทุกคนในการทำงานแล้วมันก็เป็นแบบนี้มาเสมอ
ค่ะ
นะฮะจนจนเหมือนกับว่า ได้รับความลำบากเหลือเกินแต่ถามว่าลำบากแล้วทำงานได้ไหมมันก็คงทำได้
อืม
นะฮะแต่ว่ามันได้รับการดูแลแบบนี้จริงๆนะครับ ผู้หญิงยี่สิบคน กับช่างแต่งหน้าอีกไม่เท่าไหร่คอสตูมอีกและชุดประจำชาติที่ต้องการเอาไปโชว์
อืม
และการไปโชว์ครั้งนั้นก็เป็นอยู่ในแพ็คที่เป็น complimentary
ค่ะ
เราทำงานเต็มความสามารถนะครับ
อืม
แต่ว่าเราไม่ไม่ได้รับความอำนวยความสะดวกซึ่งมันก็ลำบากแต่ถามว่าโกรธไหม
อืม
ก็แค่สงสัยแล้วมันก็เป็นแบบนี้
อืม
จน น้องๆหรือทีม เอ อาร์ หรือที่บริษัทเขาก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าพอก่อน
อืม
คือมันมันหลายครั้งนะอันนั้นคือส่วนหนึ่งครับ
อะไรทำให้พี่ณวัฒน์โพสต์ถึงเขาในตอนนั้น
อ่า แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมจะพูดขออนุญาตพูดถึงเรื่องพอดีว่าแท็กมาเรื่องของการเป็นสปอนเซอร์หรือ
ค่ะ
การมีบุญคุณ ตอบไปแล้วนะครับบุญคุณ การเป็นผู้สนับสนุนคือเป็นสัญญาต่างตอบแทน
อืม
นะครับ แต่สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือ อันนี้ผมพูดถึงเรื่องทั่วไปแล้วกันนะฮะว่าถ้าเกิดใครเป็นสปอนเซอร์คุณ แล้วจ่ายเงินช้าตลอด แล้วจ่ายเงินช้าแบบช้ามาก
อืม
ๆทวงแล้วทวงอีก
อืม
แล้วไม่จ่าย
อืม
แล้วช้ามากทุกครั้ง
อืม อืม
นะครับคุณจะรู้สึกเหนื่อยและล้าไหม
อืม
และก็สิ่งที่ผมพูดมันมีหลักฐานและหลักการชัดเจน
อืมจุดจุดยืนที่พี่ณวัฒน์ออก
อืม
อ่าผมมี วันวางอินวอย วันที่ได้เงิน
ค่ะ
จนสายป่านเส้นสุดท้ายผมขาด เมื่อปี เมื่อปีหกหนึ่ง
อืม
นะฮะปีหกหนึ่ง
เพราะอะไรคะพี่ณวัฒน์
อ่าปีที่โกโก้ครับปีที่โกโก้ได้นะครับ
อ่า
เพราะเนื่องจากว่าบริษัทผมเตรียมที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ผมบริษัทผมก็มี policy ค่อนข้างสูง เรื่องของการยกหนี้ข้ามปี
อืม
นะครับเพราะเนื่องจากมันจะเป็นโปรไฟล์ที่ไม่ดี
ค่ะ
แล้วเราต้องตัดเป็น ถ้าเกิดจะเข้าตลาดหลักทรัพย์มันต้องไปทำระบบอ่า financial อีกแบบหนึ่งมันจะต้องถูกตัดเหมือนเหมือนตัด เค พี ไอ ตัดที่แบบเราทำงานแย่ เราไม่สามารถจะควบคุมสถานการณ์ได้
อืม
ก็เป็นเรื่องที่เราต้องได้รับการอบรมจากบริษัทในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่สุด แต่ฝ่าย commercial แล้วก็บริษัทที่ปรึกษาในการพาเข้าตลาด บอกว่าให้ยุติ การ ค้าการขายโฆษณาให้กับคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้
อืม ถ้าคนมองว่าเอาเรื่อง
ก็คือตัดทิ้งไปเลยใช่ไหมครับผม
ก็คือไม่ฮะเราได้เงินครบแล้ว แต่เพียงแค่ว่า มันข้ามปี
อืม
การที่เรา การที่เราทำงานไปนานแสนนาน ทำทุกอย่างให้หมดแล้วจะลำบากแค่ไหนก็ทำหมดแล้ว
แสดงว่าทุกวัน
อืม
แต่ว่าการตามเงินเจ้าหน้าที่ทุกคนตาม เต็มความสามารถแล้วไม่ได้
อันนี้คือเจ็ดเทปเจ็ด rate เลยไหมครับ
ผมก็
rate เจ็ดครั้งเลยไหมครับ
ผม ผมก็ผมก็ต้องตามตลอด
อ่า
จนในที่สุดเนี่ย โชคดีที่ผมยังมีแชทอยู่
อ่าฮะ
อืม
แชทยังอยู่ในมือถือผมแล้วก็แคปไว้หมดแล้วว่า dialog อะไรบ้างที่เราคุยกัน
อืม
แล้ววันที่เรา deadline คืออีกปีหนึ่ง
อืม
แล้วก็ ข้ามไปอีกเดือนหนึ่งมีหลักฐานหมด
อืม
ผมไม่รู้ว่าเจ้านายจะรู้หรือเปล่าแต่ทุกครั้งเด็กจะบอกว่า เจ้านายยังไม่สะดวก
อืม
ที่จะเซ็นเจ้านายยังไม่เข้า
อืม
ซึ่งผมก็เคยถามว่ามันจะครึ่งปีแล้วนะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมขออธิบายเรื่องของการบอกว่าถ้าใครสักคนหนึ่ง บอกว่า เคยมีบุญคุณ
อืม
ผมบอกเลยว่าการทำการทำงานและมีผู้สนับสนุนถือเป็นสัญญาต่างตอบแทน
ค่ะ
แล้วผมทำงานเต็มความสามารถไปแล้ว
อืม
นะฮะและสิ่งที่เราไม่ได้ไปต่อด้วยกัน ผมเป็นคนเลือก
อืม
เพราะว่าครั้งสุดท้ายถึงแม้จะยังไม่ วันนั้นที่ยังไม่จ่ายอยู่ในไลน์
อืม
ยังมีการบอกให้ผมส่งสัญญาเอาเหมือนปีที่แล้วมาให้
อา
แล้วขอชุดเพิ่มเป็นสี่สิบ
อา
แล้วจะรีบเซ็นด่วน ผมก็นิ่งเงียบ แล้วผมก็ไม่ติดต่อว่าผมก็เป็นคนโทรไปบอกกับผู้ช่วยว่า ไม่ละครับไม่ไหว
อืม
นะฮะอันนี้เรื่องจริงทั้งหมดครับแต่ผมไม่รู้ว่าเจ้าของบริษัทจะทราบไหม ผมไม่รู้จริงๆนะครับ อาจจะเป็นความบกพร่องของเด็กก็ได้
อืม อืม
ที่ทำงานล่าช้าตลอดเวลาแบบนี้
มันเลยเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา
อันนี้ไม่ได้ออกมาทวงนะครับผมได้ครบแล้วนะครับไม่เกี่ยวกันนะฮะ
อืม
อืม
เพราะว่าเราต้องเข้าใจนะครับว่าการอธิบายเพื่อให้คนอย่าเข้าใจผิดว่าผมเป็นคนเนรคุณ
อืม
ว่าได้สปอนเซอร์มาจากใครแล้ว
มาแชร์
อ้าวแล้วเราไม่รู้สึกสำนึกในบุญคุณ
อืม ๆ
แล้วมาว่าเขา
อืม
มันแยกกันนะครับการจะเป็นสปอนเซอร์หรือไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อยู่ที่สัญญาต่างตอบแทนอยู่ที่ policy ของทางบริษัทคู่ค้าและทางบริษัทผมบริษัทผมมี policy ที่รับไม่ได้แล้ว
อืม
อืม
กับการ ที่จะต้องยกหนี้ข้ามปี
อืม
ครั้งสุดท้ายยกหนี้ข้ามปีกลายเป็นว่าเวลาเราปิดบัญชีในในปีนั้นก็กลายเป็นปัญหา
อืม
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 เล็กๆถึงแม้เงินมันจะเป็นแค่โอ้โหมันไม่ได้เยอะล้านนะฮะมันไม่ได้เยอะอะแต่ว่าอย่าลืมว่า
อืม
ซีเรียสกับการที่เราจะเข้าสู่มหาชน
อืม
อืม
นะฮะ เค พี ไอ สักนิดเดียวเราก็จะมีปัญหาแล้วเราต้องเลื่อนอีกเป็นปีครับ
อย่างเมื่อเช้าที่เขาโพสต์เรารู้สึกอะไรกับคำว่าอกตัญญูต่อลูกค้าครับ
แต่สิ่งที่เขาโพสต์
ก็นี่ไงผมอธิบายไปแล้ว
อืม
นะครับผมอธิบายไปหมดแล้วนี่คือความจริงนะครับแล้วก็ไม่ได้โกรธด้วย
อืม
หลังจากวันนั้นที่เคลียร์มาหมดแล้ว ก็ไม่ได้โกรธ
แล้วมีได้คุยกันไหมครับหลังจากหมด
อา
ปีนั้น
ไม่ได้คุยครับ
ไม่ได้ร่วมงานกันอีกเลย
ไม่ได้คุย ไม่ได้คุยครับเพราะว่ามันเป็น policy ของที่บริษัทบอกให้ยุติ
อา
บริษัทคู่ค้าบางประเภทเพื่อจะนำพาเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ให้ปลอดภัยครับ
อา อย่างสิ่งที่เขาโพสต์อะค่ะ เหมือนกับว่าเขา
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาผิดนะครับ
อืมอืม
มันแค่ดีเลย์หรือมันอาจจะ ตัวผู้บริหารอาจจะไม่ทราบก็ได้
เป็นการสื่อสาร
ผมไม่รู้แต่มันเป็นแบบนี้ตลอดแล้วมันเป็นนานๆมันเป็นนานมากแล้วคนสุดท้ายที่ตามกันหมดแล้วไม่ได้
อืม
อืม
ผมต้องเป็นคนตาม
งั้นถ้าถามในเรื่องส่วน
แล้วเวลาตามคนก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เรื่องเรื่องส่วนตัวมีอะไร
อา
เรื่องส่วนตัวเราได้คุยกันไหมครับได้ถ้าเจอคุณแอนนะหลังว่าตั้งแต่วันนั้นที่เราจ่ายเงินครบแล้วมีคุยกัน
บาดหมางกันไหมคะพี่ณวัฒน์ อ่า
อ๋อไม่ได้เจอครับ
ไหมครับผม
อืม
ก็คือไม่ปฏิสัมพันธ์กันเลย
ไม่ได้เจอตั้งแต่ตอนที่ตามตามผมพยายามตามอยู่ก็ไม่ได้ได้นั่นส่วนมากแล้วก็จะติดต่อกันไม่ได้แล้วก็ส่วนมากจะมีเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่
อืม
อา
มามารับมารับแมสเสจครับ
พี่ณวัฒน์ขอขอ
อย่างสิ่งที่เขาโพสต์อะค่ะ มันทำให้รู้สึกว่า เหมือนตอนที่เขาล้มแล้วเราย่ำยีเขา
ไม่นะครับเอ่อโอเคเรื่องสปอนเซอร์จบแล้วเนาะ เรื่องที่ทำไมผมถึงโพสต์
อ่า
อืม
อันนี้ดีกว่า
ค่ะ
อ่า
เอ่อเรื่องที่บอกว่าผมคอยอะไรนะ
วิจารณ์คนอื่น
วิจารณ์คนดัง
วิจารณ์คนดัง
อ่าวิจารณ์คนดัง
อืม
ในแง่ลบ
ซ้ำเติมในแง่ลบเพื่ออะไร
อืมวิจารณ์คนดังแต่ว่าต้องบอกจุดยืนของผมก่อนนะว่าผมเป็น Public Speaker
ค่ะ
นะฮะ ผมมีเพจไม่ใช่ Facebook
อืม
สำหรับในการช่วยรณรงค์เรื่องของสิทธิความเสมอภาค และการไม่เอาเปรียบกัน
ค่ะ
และการถึงข้อมูลที่ถูกต้อง
อืม
อืม
นะครับผมทำมานานผมไม่ใช่ผมมาทำในเคสของใครคนหนึ่งคนใดเป็นคนแรกๆหรือคนที่สอง แล้วเรื่องว่าต้องคุยเฉพาะเรื่องของคนดังหรือเกาะคนดังผมไม่แน่ใจว่า
อืม
message คืออะไรแน่ๆนะฮะเดี๋ยวจะพูดผิดไป ถ้าเกิดสมมติว่าเกาะคนดังจริงๆผมก็คงไม่ได้พูดถึงเขา
อืม
นะฮะ ก็คงจะไปพูดถึงคนอื่น นะครับอันนี้พูดตรงๆแต่ผมไม่ได้เกาะคนครับผมเกาะเรื่องมากกว่า
อา อา
คนคนหนึ่ง ผมเคยสัมภาษณ์ไม่ต่ำกว่า ห้าหก episode
ค่ะ
เป็นทอล์กโชว์ยาวๆ
อา
ผมเคยสนับสนุนเต็มความสามารถ
อืม
ผมเคยผลักดันทุกอย่างที่คนคนหนึ่งอยากจะได้
อืม
ไม่ว่าอยากได้คำนำหน้าอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่คุณลองไปดูเทปย้อนหลังกันได้
อืม
ว่าผมเชียร์ออกนอกหน้าขนาดไหน
อืม
ผมท้าทาย ขอร้องรัฐบาลหรือขอร้องใครขนาดไหน
ค่ะ
ด้วยความที่มีความรู้สึกว่าเป็นพันธมิตรเป็นเพื่อนเป็นลูกค้า <coughs> ลองย้อนดู
อืม
แล้วคุณจะรู้ว่าผมทำอะไรลงไป
อืม
แล้วผมก็ชื่นชมขนาดไหน นั่นคือสิ่งที่ผมมีมาตลอดเวลาแล้วผมก็ทำไปเยอะ
อืม อืม
ถึงขนาดผมเคยสนับสนุนบอกว่าคุณน่าจะเป็นคนแรกที่เป็นนักการเมืองได้
อืม
จุดแรงบันดาลใจกันเพราะว่าผมเห็นว่าความความเอาจริงเอาจัง
อืม
ความเก่ง นะฮะในระดับหนึ่ง
อืม
นะฮะแต่ว่า เมื่อวันที่เห็นเขาสัมภาษณ์แต่ผมมาเห็นทีหลัง
ค่ะ
นะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ topic หรือหัวข้อที่เราเคยอยากผลักดัน
อืม
นะฮะมันเป็นเรื่อง อ่ามันเป็นเรื่อง มันเป็นมันเป็นการพูดเรื่องเลทที่ไม่ค่อยเหมาะสม
อืม
นะฮะแล้วก็สิ่งเหล่านี้ ผมว่ามันจะทำให้สิ่งที่เราเคยผลักดันเขาในการสัมภาษณ์เนี่ยมันไปไม่ถึงฝั่งฝันหรอก
อืม อืม
แล้วผมก็เป็นคนชัดเจนนะว่าผมก็บอกชัดเจนนะครับผมเคยผมเคยเต็มที่กับในประเด็นแบบนี้ไปแล้วผมก็ต้องถอยออกมาว่าเอ้ยต่อไปนี้ผมไม่เกี่ยวนะ
ค่ะ อา
เพราะว่า สิ่งที่ การพูดไปอ่ะไม่ว่าด้วยความสนุก
ค่ะ
หรือด้วยความบันเทิงหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันทำให้ มันทำให้ เรารู้สึกว่าตกใจเหมือนกัน
อืม
เราชอบเขาในภาพลักษณ์ เหมือนเดิม แล้วก็แต่ว่าภาพใหม่ที่เป็นภาพเล่าเรื่อง
อืม
แนวเนี้ย มัน มันลำบากใจแล้วก็ไม่อยากให้ใช้พื้นที่สาธารณะแบบเนี้ย
อืม
ในการทำแบบเนี้ย
อืม
ไม่ว่าใครก็ตามถ้าไม่ใช่คนคนนี้หรือจะเป็นคนคนไหนผมว่ามาเล่าเรื่องแบบเนี้ยก็ต้องโดนทุกคน
อืม อืม
ถูกไหมฮะเรายกออกดีกว่าว่าเป็นใครมันก็คงไม่เหมาะสม นะฮะต่อให้ เป็นใครก็คงไม่เหมาะสมคุณลองค่อยๆเอา
อืม
เอาความคิดใจเย็นๆไปนั่งดูว่าคุยอะไรออกไปบ้าง
อืม
นะฮะแล้วถามว่าเด็กดูเยอะ
อืม
คนดูเยอะ
อืม
แน่นอนครับเป็นไอดอลของหลายๆคน ถ้าคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมชาติใช้ชีวิตได้แบบนี้ทุกคนถ้าไปทับบ้าง มันจะอันตราย
อันนี้อันนี้คือที่มาของ
อืม เออไป
อ๋อผมไม่เป็นไรเอาอย่างนี้นะฮะขออนุญาตตอบตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยออกมาโพสต์ในฐานะที่ผมเป็น
อืม
Public Speaker หนึ่ง สอง ผมเคยร่วมผลักดันในการให้สัมภาษณ์และการ
อืม
ในการตบในการสนับสนุนทุก episode ที่ผมสัมภาษณ์ในรายการ นะครับเพชรดราม่าก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยฮะผมเต็มที่ดังนั้นผมก็ต้อง step ถอยออกมาแล้วบอกว่าเออตอนนี้ก็หยุดแค่นี้นะ
อืม
อืม
เพราะเป็นสิทธิ์ของผม
อืม
นะเป็นสิทธิ์ของผมและผมก็คิดว่าเออมันไม่เหมาะสมจริงๆมันไม่เหมาะสมจริงๆแล้วก็อย่าง
อืม
คือจำไว้ว่าทุกอย่างมันถูก record ชั่วชีวิต
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะเด็กสักวันหนึ่งโตขึ้นไป
อืม
แล้วถ้าเกิดมาดูอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่ค่อยเหมาะสมก็เลย ก็เลยออกมาพูดตรงนี้ถ้าผมออกมาพูดแล้วเนี่ย ผมเป็นคนมีความเป็นประชาธิปไตยเต็มตัว
อืม
ผมก็จะรับฟังในสิ่งที่คนอื่น feedback มาได้
ค่ะพี่วัดโกรธเขาไหมคะ
พี่ณวัฒน์ขออนุญาตถามครับตอนนั้นที่เราสนับสนุนเขาสนับสนุนด้วยใจหรือสนับสนุนตามสคริปต์ที่เกิดทางรายการเขียน
ใจครับ
อืม
ทำหนุนด้วยใจผมรู้จักเขาตั้งแต่
แล้วนะ
โอ้ ตั้งแต่ ตั้งตั้งแต่ภาพที่เห็นเนี่ย
อ่ะเข้าใจครับ
อืม
นั่นนะฮะ
อ่า
นั่นแหละฮะมีผมอยู่ในแถวนั้นฮะ
อ่าฮะ
แล้วณวันนี้เห็นเขาเป็นอย่าง
มีผมอยู่แถวนั้นฮะ
ณวันนี้เราเห็นเขาเป็นอย่างนี้เรากลับไปมองย้อนดูเทปนั้นเราเสียใจไหมครับหรือว่ามีความรู้สึกยังไง
อืม
มีความรู้สึกว่าเอาอย่างนี้นะฮะพูดกันสั้นๆเลยว่า
บ้าง
เขาเดินมาถูกทางแล้วที่ผ่านมา
อืม
อืม
ค่ะ
อย่าเลี้ยวไปทางอื่นเลย
อืม
อ่า
นะฮะแล้วก็ไม่แน่ครับคนรอบตัวหรือใครก็แล้วแต่เขาอาจจะ เยินยอหรือไม่กล้าคัดค้าน
อืม
นะฮะด้วยสไตล์ นะฮะแต่ว่าผมเป็นคนค่อนข้างจะชัดเจน
อืม
นะครับถ้าเห็นว่ามันชักหลงทาง
อืม
แล้วก็ มันอาจจะเป็นเพราะอะไรเราไม่รู้เราไม่ได้โทษ ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็น emotional หรือเป็นการบิ้วของรายการหรือเป็นการตลาดหรือเป็นการ
อืม
อะไรใดๆที่อารมณ์ณขณะนั้นแล้วเป็นรายการสดด้วย
ค่ะ
นะฮะส่วนการที่เขาจะว่ากลับมาใช่ไหมฮะให้ผมไปทำอะไรบ้างอันนี้ฮะ
อืม อ่า
มันก็ผมว่านะถ้าถามผมรู้สึกอะไรไหมผมไม่ได้รู้สึกจริงๆนะ
อืม
เพราะตราบใดที่เราพูดถึงคนอื่นได้คนอื่นก็พูดถึงเราได้
ค่ะ
อันนี้ผม
อืม
fair enough นะฮะแต่ถามว่าทุกคนก็อ่านแล้วก็คงเข้าใจใช่ไหม
อืม อืม
ว่าคำพูดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
อืม
นะฮะแต่มันหมายถึงความรู้สึกอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่จะว่าผมว่าเออ
อืม
อย่างนั้นศัพท์ที่มันแรงๆอะไรเงี้ยผมไม่ได้โกรธ
อืม
อ่าแส
สิ่งที่
แสดงว่าพี่ณวัฒน์รู้สึกว่า คุณคนคนเนี้ยคือเขาทำให้ภาพของสตรีข้ามเพศมันดูลบไหมครับพี่ณวัฒน์เราก็เลยเอ้ยหยุดหรือว่าแบน
เออผมว่าเขามองคนเราต้องมองกันที่บุคคลมากกว่า อย่ามองเป็นกลุ่มเลยครับนะฮะมันลำบากใจ
ค่ะ
อืม
นะฮะเอาเป็นว่าผมว่าบางทีเนี่ย อาจจะเป็นเหตุผลอะไรบางอย่างก็ได้นะครับอย่าไปโทษแกคนเดียว แต่หมายถึงว่าคนคนหนึ่งที่เคยรู้จักกันมาเป็นสิบปีนะฮะเป็นสิบปีนะครับ
อืม
ไม่ใช่น้อยๆผมว่าประมาณสิบห้าปีบ้านเขาสมัยก่อนนั้นผมก็เคยไปหมายถึงว่าเข้าไปบุกสัมภาษณ์จนถึงในบ้าน
อืม อืม
ตั้งแต่กลับมาจากต่างประเทศใหม่ๆ
อืม
อืม
นะครับทุกอย่างอะครับ ต่างเอื้ออาทรได้แต่ว่าวันนี้มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ามันเป็นแบบนี้ feedback มันก็อย่างที่เห็น
อืม
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ชัดเจนว่าอะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ step ออกมาให้ชัดเจนนะ
อืม
ว่าถ้าเป็นแบบนี้เราไม่เกี่ยวนะ
อืม
เราจะไม่ยุ่ง เรื่องที่ผ่านๆมานั่นคือ moment ที่ที่มันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ moment แบบนี้ถ้าถ้าคุยกันเรื่องนี้เราจะให้เรามานั่งสนับสนุนให้คำเปลี่ยนคำนำหน้าหรือสนับสนุนเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ขอหยุด
อืม
ก็คือไม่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 เกี่ยวข้องก็แค่นี้เอง
พี่ณวัฒน์คิดพี่ณวัฒน์คิดว่าสิ่งที่พี่ณวัฒน์โพสต์อะค่ะมันสามารถหยุดพฤติกรรมของเขาได้ไหมคะ
ไม่ครับ อย่างมากก็ได้แค่ ทำให้คนรู้สึกไตร่ตรอง แต่ว่าไตร่ตรองแล้วจะเป็นยังไงผมไม่รู้ คงไม่มีใครหยุดได้มั้งครับเพราะว่าอันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคล นะฮะแต่ว่าอย่าซีเรียสเลยครับเห็นโพสต์อยู่เรื่อยๆมีแท็กมาเอาเป็นว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้ตอบโต้เลยนะยกเว้นเนี่ยมาผมก็รู้ตัวแล้วผมต้องถูกถาม นะฮะเอาเป็นว่าผมก็พูดสั้นๆเลยว่าการที่เราไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนซึ่งกันและกันเนี่ยมันมีเหตุผลที่ชัดเจน
อืม
และเหตุผลยังอยู่ในมือถือและเหตุผลอยู่ที่ออฟฟิศ
อืม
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 นะครับไม่เคยล่วงละเมิดไม่เคยกล่าวล่วงใครแต่ถามว่า รู้สึกอะไรไหมรู้สึกว่าทำงานไม่สะดวกเพราะเป็น policy
อืม
แต่รู้สึกโกรธไหมก็ไม่ได้โกรธนะครับจบแล้วก็คือจบไม่ได้ไม่ได้ว่านะครับบอกก่อนนะไม่ได้ต่อว่าคนเราทุกคนอาจจะมีความผิดพลาดได้เกิดจากใครก็ไม่รู้อาจจะพนักงานไม่ยอมทำงานก็ได้ใครอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับนั่นคือเรื่องหนึ่งส่วนเรื่องการเป็น
อืม อืม อืม
Public Speaker ผมก็ทำหน้าที่ของผมในเพจของผม
อืม
นะฮะก็เท่านั้นเองแล้วก็ ถ้าผมไม่เคยรู้จักเขาผมอาจจะไตร่ตรองว่าจะพูดหรือไม่พูดแต่นี่เรารู้จักกันมานานและเราเคยให้พื้นที่ในการ ในการในการที่เรียกร้องหลายสิ่งครับ
หลังจากนี้ไปเราจะเขียน
สถานะพี่ณวัฒน์กับเขาคือเพื่อนไหมคะ
เออในสมัยก่อนก็น่าจะเป็นเพื่อนนะครับแต่
อ่าตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ครับปีหกสี่
อ๋อไม่เป็นไรครับ <laughs> เอาจริงๆครับถ้าเราไม่ได้ทำงานด้วยกันแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ถึงถึงขนาดแบบเจอกันแล้วจะไม่คุยกันนะครับคุยกันถ้าเจอกันก็คุยกันได้แต่เรา
อืม
คือรู้
ไม่คุยเรื่องงานไง
อ่า
เออถ้าจะให้ผมไปคุยเรื่องงานแบบอ่าในรายการนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยผมทำไม่ได้จริงๆผมไม่สามารถสนับสนุนแนวทางแบบนี้ได้ต้องขออภัยจริงๆครับแล้วผมก็บอกจุดยืนผมชัดเจนถ้าจะมาธีมแบบนี้ผมก็ทำไม่ไหวจริงๆนะแต่ถ้ามาธีมแบบเดิม
อืม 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 อืม
อ่าเป็นคนทำงานเป็นคนอะไรเงี้ยผมก็ยินดีจะทำให้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเปลี่ยนตัวเอง
อืม อ่า
present แบบนี้แล้วอ่ะโดยเฉพาะภาพต่างๆผมก็ผมก็ไม่อยากให้มันเยอะขนาดนั้นนะครับ
หลังจากนี้ไปเราจะเขียนถึงเขาไหมครับหรือว่า
อ๋อไม่ได้เขียนครับ
ก็คือตัดไปเลย
อืม
ครับผม
เพื่อนร่วมโลกไหมคะพี่ณวัฒน์
อืม
ได้ได้ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าไม่ได้ร่วมงาน เพียงแต่ว่าไม่ได้ร่วมงานแต่เจอกันเนี่ยผมก็ยังทักเขาได้
อ่า
นะครับไม่มีอะไรหรอกครับผมก็ฝากถึงด้วยละกันนะฮะฝากให้ใจเย็นๆ
อ่า
ฝากให้ข้อค่อยๆคิดนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรจียัง แล้วก็ไม่มีอะไรจีรังในทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแบบอ่าผมว่า ต้อง แต่ผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปสอนใครอ่ะโดยเฉพาะนะฮะเอา
อืม
อืม
เป็นว่าผมให้ใจเย็นดีกว่า
อ่ะ
อืม
ใจเย็นๆทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆผ่านไป
โอเค
อ่า
เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆผ่านไป วันหนึ่ง ไม่แน่นะครับอาจจะต้องมาขอบคุณก็ได้ว่าเออมันมันก็สมควรน่ะถูก
อ่า
อืม
ไหมฮะเราอย่าลืมสิว่าเด็กตัวเล็กๆสองคนที่อยู่เคียงข้างสักวันเขาก็โต
อืม อืม
อืม
แล้วเขาจะดูอะไรล่ะครับ
อืม
อืม
สุดท้าย
เขาจะเปิดดูอะไร
พี่ณวัฒน์สุดท้ายแล้วเรายังจะร่วมงานกับเขาได้ไหมครับถ้าเขาจะบอกรายการเราหรือเขาเชิญเราไปพูดคุย
อืม
อ๋อณตอนนี้ขอหยุดก่อนครับ
อืม
อ่า
ณตอนนี้ขอหยุดก่อนจน
แล้วถ้าเกิดเขาเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วล่ะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับถ้าเกิดสมมติว่าดี <laughs> อย่าเรียกว่าพฤติกรรมดีหรือไม่ดีถ้าเปลี่ยนลักษณะเรื่องในการนำเสนอแล้วเราค่อยมาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าณขณะนี้นะครับเอาเป็นว่าพักสักครู่
อ่า อ่า พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมกันโอ
โอเค
ก็เวลาข่าว
เคค่ะ